สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม No Way to Die หรือว่าไม่มีทางตายนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าไม่มีทางตายจริงหรือเปล่า <laughs> นี่โอ้โหโอเค เดี๋ยวเราจะ skip ไปแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ เราสามารถเลือกเพศของตัวละครได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายหรือว่าตัวละครหญิงอะไรอย่างงี้นะ อันนี้โอเคครับ มา ผมก็เลือกเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วกันนะครับ โอเค นี่ เฮ้ยคล้ายๆป้อมปืนเลย มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เกมนี้ก็จะออกแนวคล้ายกับเกม The Last of Us อะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่ The Last of Us ดิ อะไรนะ เกม Last Day on Earth ไม่ใช่ The Last of Us <laughs> พูดผิด ลืมนะครับ โอเค เฮ้ย มีเนื้อสเต็กด้วย เฮ้ย มีป้อมปืนด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย เรามีกระสุน shotgun นะครับ โอเค เอ่อ your enemy โอเคครับ เราต้องต่อสู้กับซอมบี้นะเรียบร้อย เป็นไงล่ะ สุดยอดเลยนะครับ โอเค นี่ มา คือเราต้องเก็บก้อนหินนะ เก็บให้หมด มาครับ เอายิงไป เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้ยิงนัดเดียวไม่ตายนะครับ คือเราต้องยิงสองนัดนะ อืม take all เราสามารถเก็บของจากศพซอมบี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเบอร์รี่กินก่อน รู้สึกหิวนะครับ มา ผมจะตั้งป้อมไว้แถวนี้แล้วกันนะ เฮ้ยไม่ดีกว่า เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้นะครับ เฮ้ยน้องกวาง น้องกวางมานี่ หิวข้าวนะ อย่ากินเนื้อน้องกวางนะครับ เกมนี้ก็จะมีเรื่องของค่าความหิวอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีค่าของพลังงานอะไรแบบนี้นะ อืม โอเค เก็บเบอร์รี่ไปครับ อืม เฮ้ย ซอมบี้มาแล้ว ผมจะใช้มีดแล้วกัน นี่ฟันสองทีครับ เอาเรื่องเลย คือเราต้องเคลียร์ซอมบี้แถวนี้ให้หมดก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะ <laughs> คือเราต้องพยายาม save ตัวเองไว้นะ แล้วก็มีเห็ด นี่เอาเห็ดไปแกงได้ปะเนี่ย อยากกินแกงเห็ดอะ เอ่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะ craft นะครับ มา โอ้ย คือเราต้องใช้เยอะนะเนี่ย ทรัพยากร ตอนนี้คือเรายังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ และนี่มันคืออะไร ตู้เซฟหรือเปล่า โอเคครับ เฮ้ยนอนได้ไหม <laughs> เฮ้ยอยากนอนอะเอาตรง โอเคครับ นี่เราสามารถ craft ของตัวนี้ได้นะครับ ไม่มีของให้เรา craft เยอะเลย ผมต้องเก็บต้นท่อนไม้มานะ หรือว่าต้องเราต้องต้องตัดไม้ก่อนหรือเปล่า โอเค ยังตัดไม่ได้นะครับ คือเราเหมือนยังไม่มีขวานยังไม่มีขวานอะไรอย่างงี้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำขวานก่อนเลยนะครับ ครับ เอาชิบหายแล้ว พื้นที่ไม่พอ เอา ไม่ พื้นที่ไม่พอ ใช่ป่ะ แม่งเอ้ย โอเคครับ พื้นที่ไม่พอนะ เซ็งเลย โอเคครับ นี่ เราได้ขวานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ขวานกัน เดี๋ยวสลับของแป๊บหนึ่ง โอเคครับ อ่ะ ใช้ขวานแทนมีด ถึงเวลาตัดไม้ โป๊ะ โป๊ะ อ๋อ ตัดตัด อ้าว ตัดครับ นี่ได้ไม้มา นี่พอเรามีขวานปุ๊บมันก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ และนี่มันคืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นกับดักที่เราทำเอาไว้นะ หรือเปล่า เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเติมเงินอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถดูโฆษณาได้ด้วยนะครับ เพื่อแบบรับรางวัลอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมจะยังไม่ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปผจญภัยข้างนอกกันนะครับ โอเค มา ไปผจญภัยกัน Here we go ไปที่ไหนกันดีเนี่ย อันนี้ก็เป็นจุดที่เราอยู่นะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็เราต้องมาตรงนี้นะ อ่ะ run แล้วกัน <laughs> ถ้าเราวิ่งมันก็จะถึงเร็วหน่อยนะครับ แต่เราต้องเสียพลังงานอะไรอย่างนี้นะ enter โอเค ยืนยัน ทำไมไอ้ซอมบี้ในเกมนี้มันมีคล้ายๆแบบเกล็ดน้ำแข็งเลยเนี่ย ไอ้เกล็ดสีฟ้านะครับรอบๆตัวนะ ไม่รู้ว่าเป็นเกล็ดอะไร เป็นเพชรหรือเปล่า น่าจะเกิด น่าจะเกิดจากการติดเชื้อนะครับ เลยทำให้ซอมบี้กลายพันธุ์อะไรอย่างนี้นะ โอเค มาเดี๋ยวผมจะตั้งป้อมปืนแล้วกันนะครับ เป็นไงล่ะ เจอป้อมปืนเข้าไป <laughs> ผมว่ามันแรงเอาเรื่องเลยนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้ใช้ตอนจำเป็นนะ ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นใช้เท่าไหร่นะ รู้สึกหิวน้ำนะ โอ้ย โอเคครับ เปิดดูสิ โอ้ย ของตอนนี้เราก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค auto นี่ เกมนี้ก็จะมีการเล่นแบบ auto ด้วยนะครับ คือมันแบบสุดยอดเลยนะ เผื่อใครที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถกด auto ปล่อยให้มัน run ไปได้นะครับ แล้วเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่น หรือว่าทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ คือให้ตัวเกมมันฟาร์มเองนะ แต่ข้อเสียก็คือการแบบเล่นอัตโนมัติก็อาจจะไม่ไม่ดีเท่าแบบเราเล่นเองอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบเล่นเองมากกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เผื่อบางทีเราไม่มีไม่มีเวลาอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเราสามารถกด auto ได้นะ โอ้โหสีฟ้าๆนี่มันคืออะไร มานี่ มานี่ น้องกวางมานี่ มาเป็นอาหารซะให้ดี รู้สึกหิวมากๆเลยเนี่ย โอเคครับ โอ้โห ไอ้ซอมบี้นี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ผ้านะครับ โอเค Hello มา เดี๋ยวเราจะใช้ปืนนะครับ จำเป็นละ เออ ยิงยิงนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง น้องวิ่งหนีแล้ว ขอโทษนะน้อง พี่ต้องกินน้องแล้ว พี่ไม่มีอาหารนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย sorry เฮ้ย ซอมบี้มา แม่งเอ้ย ทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยเนี่ย มีอะไรให้มา มีอะไรให้เราไหม โอ้โห มี เหมือนเดิมนะครับ มีแต่ผ้านะ ไม่มีของให้เราเลย เรียบร้อย รู้สึกว่าไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันน่าจะใส่เกราะด้วยหรือเปล่า โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่กันนะ ไปไหนกันดี อืม แถวนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เราต้องรอแบบ เลเวลสูงนะ โอเค โอ้โห คือมันมีหลายที่เลยนะครับ มา มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน run นะครับ วิ่งไปเลย เดี๋ยวเราจะมาตรงจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับบ้านนะ เดี๋ยวเรามาสำรวจแป๊บหนึ่ง โอเค enter here we go โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา พร้อมแล้ว พร้อมลุย ซอมบี้อยู่ไหนนะ เฮ้ย เอาขวานเฉาะหัวเลย โป๊ะ โป๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมขวานมันเบาจัง เอาชิบหายแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมผมเดินช้า เฮ้ย เหมือนเราติดสโลว์เลยนะเมื่อกี้นะ ชิบหายแล้ว ผมว่าผมต้องใช้มีดแล้วแหละนะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวกินเห็ดแป๊บนึงนะครับ อยากกินเห็ดอะ อันนี้คืออะไร ใช้ไม่ได้นะ โอเคครับ เอา เดี๋ยวเราลบอันนี้ทิ้งก่อนนะ delete ทิ้งนะครับ โอเค คือมันไม่น่าแบบจำเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากินสเต็กก่อน เพิ่มพลังนะครับ อ่า อิ่มเลย นี่กินน้ำด้วย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ อิ่มมากเลยตอนนี้ เพราะว่าผมต้องประหยัดกระสุนแล้วนะ ชิบหายแล้วเฮ้ย ซอมบี้มาแล้ว <laughs> กระสุนตอนนี้คือร่อยหรอนะครับ เริ่มไม่ค่อยมีแล้วกระสุน ใช้เปลืองกัน ไม่ใช่อะไร โอเคครับ ผมจะใช้มีดแทนแล้วกัน อ่ะ นี่มีดก็แรงเหมือนกันนะครับ อืม ก็มาดิครับ ซอมบี้ใช่ไหม เอา เอา ก็มาดิ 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 เรียบร้อย เฮ้ย มีผู้เล่นคนอื่นด้วยเหรอ เราเจอผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ เอาเรื่องเลย มาเดี๋ยวเราจะตั้งป้อมตรงนี้ไว้นะ เฮ้ย ทำไมป้อมไม่ตีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย นี่เราจะสู้ได้ปะเนี่ย ผมต้องใช้ปืนแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนจัดการเขากันนะครับ โอเค พยาบาลเราเต็มแล้ว เลือดเราเต็ม ไม่ใช่พยาบาล พูดผิดนะ เอ้า เขาอยู่ไหนแล้ว Where are you โอเคครับ นี่อยากจะเล่นใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ เขาเสร็จแล้ว เฮ้ย โอเค เกมนี้เราก็จะมีโอกาสเจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ อืม โอเค คล้ายๆกับเกม Last Day on Earth เลยนะ แต่ผมคิดว่าเกมนี้มันก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองดีนะครับ มันก็ออกแนวออกแนวอินดี้หน่อยนะ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ ก็ถือว่าเล่นสนุกเอาเรื่องเลย ผมว่าเกมนี้มันก็เล่นเพลินดีนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นต่ออีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปฟาร์มของต่อนะ หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ รู้สึกติดใจ ผมจะใส่ชุดเขาแล้วกันนะครับ ชุดโคตรเท่เลย อ่ะ ชุดเก่านี่ไม่เอาละ อืม โอเคครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วกันนะครับ อยากกลับบ้านมากเลย แต่ถ้ามีที่อื่นให้ฟาร์มต่อผมก็จะไปฟาร์มต่อนะ แต่ถ้าฟาร์มไม่ได้แล้วเราก็กลับบ้านเลยนะ ตอน ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีที่ไหนให้เราไป โอเคครับ กลับบ้านนะ มาวิ่งไปเลย ไม่ต้องรอ <laughs> ถ้าเดินไปนี่กว่าจะถึงนี่คงนานนะครับ ไม่เป็นไรยอมเสียพลังงานนะ เพราะว่ายังไงเราก็ได้พลังงานฟื้นคืนมาอยู่แล้วนะ แต่เราต้องรอเวลา อ่ะ มาแล้ว กลับถึงบ้านแล้ว อืม แต่รู้สึกเหงานะครับ อยู่คนเดียว คือเราก็ยังไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ตอนนี้ อยากเลี้ยงหมาสักตัวได้ไหม เหล็กลวดเนี่ยไปไปทำอะไรได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นหีบเก็บของนะครับ เราสามารถเก็บของตัวนี้ได้ อ่ะ ใส่หมวก โอ้โห หมวกมีสองแบบนะครับ ใส่อันนี้แล้วกันเท่ดี อันนี้เอาทิ้งไป <laughs> อ่า แล้วก็เก็บไม้เอาไว้ อืม ทำอะไรต่อดีนะ อืม คราฟอะไรได้อีก เฮ้ย อันนี้คืออะไรนะ ที่ใส่น้ำผลไม้เหรอ แล้วนี่ไปทำอะไรได้เนี่ย มีไม้เบสบอลด้วยนะครับ คือมันมีหลายอย่างให้เราคราฟเยอะมากเลยนะครับ มีปืนด้วย มีธนูด้วยนะครับ เฮ้ย Desert ก็มี ปืน Desert ธนูก็มีนะครับ เพราะว่าธนูมันก็น่าจะค่อนข้างโอเคนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาที่เราแบบยิงธนูไปนะครับ เราสามารถเก็บลูกธนูได้หรือเปล่านะ แต่ถ้ามันเก็บได้นี่มันจะโคตรดีเลยนะครับ คือเราจะประหยัดกระสุนแล้วก็ประหยัดลูกธนูด้วยนะครับ ถ้าเราเก็บมาใช้งานได้อะไรแบบนี้นะ โอเค เอ่อ นี่เดี๋ยวเราจะซ่อมแซมบ้านนะครับ สร้างบ้านเพิ่มแล้วกันนะ โอเค ต่อไปก็เป็นตรงนี้ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว อ่ะ พอก่อนนะครับ ก็สร้างประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่ อ๋อ สุดยอดเลย นอนได้ไหม อยาก sleep อะ sleep ได้ปะ เอาชิบหายแล้ว มัน sleep ยังไงเนี่ย <laughs> ตอนนี้คือยัง sleep ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ยังสร้างตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะ โอเค เก็บเอาไว้ Hello โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มรู้สึกหิวอีกแล้ว อืม เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสำรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ไหนดีนะ เอาตรงนี้แล้วกัน ที่เดิม ที่เดิมเวลาเดิม <laughs> ไปได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ไปได้นะครับ อืม อยากไปสำรวจที่อื่นนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไปไม่ได้นะ เลเวลไม่ถึงนะครับ เอออยากไปมากเลย อยากเจอความท้าทายที่มันมากกว่านี้นะครับ อืม ผมว่าเกมนี้มันก็น่าจะมีบอสซอมบี้ด้วยนะ แต่ตอนนี้เราแค่ยังไม่เจอนะครับ โอเค พอเรากลับมาซอมบี้มันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนซอมบี้มันจะเกิดใหม่อะไรแบบนี้นะครับ อืม โอเค ช่วงแรกก็แบบนี้นะครับ คือมันก็ยังเล่นได้ง่ายอยู่นะครับ แต่พอพอเราเล่นไปได้สักพักเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่นยากแล้วนะครับ ตามสเต็ปเกมเอาชีวิตรอดส่วนใหญ่นะ โอเค เอาฟันฟันเรียบร้อย ล่วงไป มีเห็ดให้เก็บเยอะเลยนะครับ เอาไปขายได้ปะเนี่ย ขายเห็ด <laughs> ช่วงนี้เห็ดเพาะก็ถือว่าค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับ อืม ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างแบบชอบเห็ดเพาะเลยนะครับ เคยกินตอนเด็กนะ อืม ตอนเด็กนี่กินบ่อยมากนะครับ แต่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแพงด้วยนะครับ แล้วก็หายากด้วย โอเค โอ้โหมาเยอะเลย <laughs> มีทั้งหมาป่านะครับ วูฟ โอเค นี่ต่อสู้กับหมาป่า เอายังไงครับ เรียบร้อย นี่เราจะเจอคนอีกปะอืม เอาชิบหายแล้ว ซอมบี้มา เรียบร้อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.